มาถึงในช่วงที่สองแล้วนะฮะการรายการต้นเครื่องนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะทุกในช่วงเบรกนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปที่ครัวนะฮะแต่วันนี้เราไม่เข้าครัวเราเล่นอยู่ในร้านเลยแล้วก็ต้องอยู่กับเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเชฟด้วยนั่นคือน้องมี่นั่นเองน้องมี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องมี่จะทำโชว์สองเมนู
ใช่แล้วค่ะ
เมนูแรกนี่คือ
เป็นแกงกะหรี่ทงคัตสึค่ะ
โอ้โหเมนูสอง
เมนูสองจะเป็นยาคูปีโป้ปั่นค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องดื่ม
ใช่แล้วค่ะเป็นกิมมิคของร้านเรา
อืมนะฮะ โอ้โหกินของร้านเลยนะแต่พูดถึงเมนูแรก
ค่ะ
อันนี้แบบทำไมเครื่องปรุงเยอะมากเลยอะ บอกตรงนะไปถ่ายรายการมาเมนูอาหารเมนูนึงนี่จะไม่วางเยอะขนาดนี้
ค่ะ
เออเอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้แนว
อันนี้จะเป็นมันสำปะหลังค่ะ
มันสำปะหลัง
ใช่ค่ะ
นะฮะแครอท
ค่ะ
อันนี้หอม
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เป็นพาสลีย์ค่ะเอาไว้ตกแต่งหน้า
อ๋อตกแต่งหน้าตอนสุดท้ายแล้วก็ยังมีเนย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้เนยหวานหรือเนยเค็ม
อันนี้เราใช้เป็นเนยรสจืดค่ะ
เนยรสจืดนะครับเออแล้วก็มีเครื่องปรุงรส
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นรสดีรสไก่ค่ะเพิ่มรสชาตินิดนึง
อ่ารส เพิ่มรสชาตินิดนึงใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเกลือน้ำตาล
ใช่ค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะอันนี้เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ
ต้องเป็นซีอิ๊วญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ซีอิ๊วบ้านเราไม่ได้
คือก็ได้เหมือนกันแต่ว่าซีอิ๊วญี่ปุ่นก็จะได้ feel ความเป็นญี่ปุ่นมากกว่า
โอ้นะฮะแล้วไอ้สีน้ำตาลนี่คืออะไรเนี่ย
เป็นเครื่องแกงกะหรี่ค่ะ
ต้องเป็นของญี่ปุ่นด้วยไหม
ใช่ค่ะต้องเป็นของญี่ปุ่นค่ะของร้านเราใช้เป็นเผ็ดระดับสามนะคะ
อืมหอม หนีออกไปไกลจะจะทะลุนอกจอแล้วพี่ อันนี้หาซื้อได้ตามห้างหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะแต่ส่วนมากของเราจะนำเข้าจากกรุงเทพคือที่ร้อยเอ็ดยังไม่ค่อยมีสินค้า
อืม แน่แน่แน่นอนน่าจะไม่มีนะหอมมากนะฮะแล้วเนี่ยก็จะมีไข่ไก่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้แป้ง
อันนี้ของเราใช้เป็นแป้งสาลีญี่ปุ่นนะคะ
แป้งสาลีญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ต้องเน้นนิดนึงว่าต้องเป็นญี่ปุ่น
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเกล็ดขนมปังค่ะ
แล้วก็นี่คือ
อ่าหมูสันนอกค่ะ
หมูสันนอกทำไมต้องเน้นเนื้อเน้นเป็นหมูสันนอก
ก็คืออย่างหมูสันนอกที่เราใช้อย่างเงี้ยค่ะคือเวลาทอดออกมามันจะนิ่มด้วยแล้วก็เหมือนมันจะสวยด้วยคือก้อนมันจะใหญ่ขนาดพอดีกับจานอ่าประมาณเนี้ยค่ะ
อืม นะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะฮะมันก็ต้องมีนี่ข้าวสวยแต่นั่นคือตอนสุดท้ายเลยเอางี้เริ่มทำเลยดีกว่าครับเริ่มแรกนี่เราต้องเปิดอะไรมีตั้งสองหม้อ
ข้าวสวยข้าว ค่ะ ได้ ค่ะ โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มที่กระทะใบนี้ก่อนนะคะ
เป็นเมนูที่อลังการมากเลยนะฮะต้องบอกนิดนึงมีทั้งหม้อแบบต้ม
โอเคค่ะ
กระทะ
เดี๋ยวมีขอเนยสด
มามาจัดให้
โอเคค่ะ
กี่ก้อน
เป็นสามตอนค่ะ
ก็ใส่สามก้อนแล้วมาเดี๋ยวช่วยแกะเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
อืมคือเมนูนี้มันต้องเป็นเนยจืดอย่างเดียว
ใช่ค่ะก็คือ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราใช้เป็นเนยเค็มอะค่ะเราจะปรุงรสค่อนข้างยากนิดนึงคือเดี๋ยวเราจะไปปรุงรสกันตอนหลัง อ่าค่ะ
อ๋อ ไม่ให้ หอมเลยนะลงกระทะเนี่ย เนยจืดยี่ห้อไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ
อ่ะ
เออขอบคุณค่ะโอเค รอเนยละลายนิดนึงนะคะ
นี่ติดมือครับหวานเออเราขอเลียนิ้วนิดนึง <laughs>
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้เนยกำลังเดือดแล้วครับนี่ไงต่อ
ค่ะ เอ่อขอเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะผัดหอมหัวใหญ่ก่อน่
หอมหัวใหญ่ นี
ค่ะ
ปึ๊บอ่ะ
ค่ะใส่เลยค่ะ
ตักเอาเลยเอาเท่าไหร่เอาหมดเลยไหม
เอาหมดเลยก็ได้ค่ะ
โอ้เมนูนี้อลังการมาก
<laughs> ค่ะ
แล้วหอมก็เกือบชิ้นเบ้อเริ่มเลย
ค่ะก็คือเราจะผัดหอมกับเนยก่อน
อ่ะ
ให้น้ำในหอมอะค่ะมันออกมาก่อน
อืม
ค่ะ
ผัดให้มันมีกลิ่นหรือว่าให้มันสุกหมดเลย
ให้มันมีกลิ่นอย่างเดียวก่อนค่ะตอนนี้ค่ะ
อืมให้มีกลิ่นก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าเมนูนี้จำไม่ผิดทำทุกอย่างผัดเสร็จค่อยเอาไปต้มปะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะดูในรายการอาหารญี่ปุ่น
ใช่แล้วค่ะ
เคยคิดอยากทำกินเองแต่ที่ทำไม่ได้เพราะเครื่องเยอะเหลือเกิน เออ
รอนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ
เรา เราจะรู้ได้ไงว่ามันพอดีนี่คือพอดีแล้วใช่ไหม
เริ่มจะ ใช่ค่ะก็คือผัดให้มันหอมอะค่ะ โอเค ทีนี้ปิดไฟนะคะ
อืม หอมจริงๆด้วย
แล้วก็จะมาที่อันนี้ ก็คือเทใส่เป็นหม้อเลยค่ะ ทีนี้นะคะ
ผมน้องต้องอาศัยการขยิงนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะ เสร็จปุ๊บ
อืม
ได้กลิ่นหอมแล้วใช่ไหมคะ
หอมเลย
เดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดไฟนะคะ โอเค แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำเลย
โหใส่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะรบกวนพี่ต้นนิดนึง
อ่าเอาเอาเยอะแค่ไหน
ใส่จนท่วมเลยค่ะ
จนท่วมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอเค
อันนี้เรียกว่าท่วมยัง
ใส่ให้หมดเลยก็ได้ค่ะ
หมดเลยใช่ไหม
โอเคค่ะ
อ่า
อันนี้เราก็จะรอต้มมันจนนิ่มนิดนึงให้มันเปื่อย
ตอนนี้เราก็จะรอ
ใช่ค่ะ
รออันนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำส่วนอื่น
ใช่ค่ะ
ในช่วงที่เรากำลังรออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องในนี้
ค่ะ
ให้มันเดือดก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องมีการส่วนผสมเครื่องปรุงลงไปอีก
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมาทอดในส่วนของหมู
ทงคัตสึค่ะ
เรียกว่านะ
หมูทงคัตสึค่ะ
ทงคัตสึแปลว่า
ก็เป็นหมูทอด
เป็นหมูทอดอ๋อเป็นภาษาญี่ปุ่นทงคัตสึ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นหมูทอดชุบเกล็ดเกล็ดขนมปัง
อื
ค่ะ
มจำไว้นะฮะหมูทอดทงคัตสึนะฮะเดี๋ยวจะจำ
ค่ะ
<laughs> เอาตอนนี้น้ำมัน ยังยังไม่ค่อยร้อนยังไม่ค่อยร้อน
โอเคค่ะ
ถ้าเราตอนตอนเราจะทอดเนี่ยหมูตัวนี้เราได้ทำผ่านการหมักมาหรือเปล่า
ยังค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มหมักกันตรงนี้เลย
จะเลยตรงตัวนี้เลยใช่ไหมงั้นงั้นหมักเลยไหม
ใช่แล้วค่ะโอเคค่ะ
อ่า
งั้นขออนุญาตนะคะ
ครับ
อืม โอเคค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณสองช้อนนะคะ ก็คือให้หมูออกรสหวานๆเค็มๆนิดนึง
ต้องขอดมซีอิ๊วญี่ปุ่นก่อน
ค่ะ
ดมๆไปก็คล้ายซอสบ้านเรานะ
ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ
ครับ
ก็คือเราจะหมักนิดนึงก็คือไม่ต้องให้มันเข้าเนื้อมากอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินกับแกงกะหรี่ซึ่งรสชาติมันเข้มข้นอยู่แล้ว
อ๋อบางทีมันจะอาจเกิดการตัดกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของรส หลังจากที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ทงคัตสึ
ใช่ค่ะ
หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็จะมาถึงในส่วนของที่เราต้มไว้ตั้งนานละ
ค่ะ
อ่าเปิดฝาหม้อกันดีกว่า
โอเคค่ะ
โอ้ยควันหมูชงเสียงหอมด้วย
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการปรุงใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ โอเคตอนนี้ได้ที่แล้วค่ะ
หอม
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรุงรสนะคะ
ด้วยอะไรก่อน
อ่าเป็นรสดีรสไก่ค่ะ
อ่านี่ครับ
ใส่หนึ่งช้อนนะคะ อืม โอเคค่ะ
น้ำตาล
อันนี้เป็นเกลือค่ะเกลือใส่นิดเดียวเลยนะคะนิดเดียวคือแค่ติดปลายช้อนประมาณนี้ค่ะ
เอ้ยมันน้ำเกลือ เออเพราะเรา แล้วมันจะได้รสชาติอะไรเนี่ย
เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ
เหรอน้อยมาก
ค่ะ
อันนี้
แล้วก็มีน้ำตาลทรายด้วยใช่ไหมคะ
น้ำตาลทรายโอ้เดี๋ยวฮะเดินเราก่อนเดินเดินเดินไปเก็บ อืม แล้วก็มาเข้ากล้องใหม่
โอเคขอบคุณค่ะ น้ำตาลทราย ใส่ประมาณสองช้อนนะคะ
แกงกะหรี่ของที่นี่อ่ะทงเอ่อทงคัตสึเนี่ยรสชาติที่นี่มันจะออกแบบไหน
เราจะออกหวานแล้วก็เค็มค่ะประมาณนี้แล้วก็รสชาติรสชาติกลมกล่อมแล้วก็จะได้กลิ่นของเครื่องแกงกะหรี่ตัวนี้ค่ะ
หวานแล้วก็เค็ม อันนี้ใส่กี่ก้อนเนี่ย
สี่ค่ะใส่สี่ก้อน
โอ้ใส่เยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ สาม สี่
แล้วเราต้องคนมันไหมหรือว่ามันจะละลายของมันเองเลย
เดี๋ยวสักพักมันจะละลายของมันเองเลยค่ะ
อืมก็ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
และแล้วนะฮะเสร็จเรียบร้อยหลังจากที่เฝ้ารอคอยมานานเหลือเกิน
ค่ะ
โอ้ตอนนี้ก็ต้องเปิดดูแล้วนะฮะ
ค่ะ
ควันขโมงโฉงเฉงเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยเอาล่ะคืออันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนะคะ
นะฮะ
โอเค
เราก็จะตักเสิร์ฟ
ค่ะ
นี่อันนี้คือที่เราบอกว่าทำไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อะไรนะทงคัตสึเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยยังจำชื่อไม่ผิด
ขอโทษนะคะ
อ่า
โอเค ก็จะราดไปเลยอย่างนี้โอเคค่ะ
น่ากินมาก
ตื้อค่ะ กลัวจะหก
ล้นล้นล้นแต่เหมือนอาหารที่ญี่ปุ่นเนาะบางทีเขาตักทีเขาราดจนล้นจานเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ โอเค
แล้วก็จะตกแต่งหน้าด้วย
พาสลีย์ค่ะนิดนึง โอเคค่ะ
เป็นผักของ ประเทศอะไรเนี่ย
ค่ะ พาสลีย์เหรอคะอืม
น่าจะเป็นฝั่งของทางพวกยุโรปปะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะนี่คือ
อ่าแกงกะหรี่ทงคัตสึค่ะ
แกงกะหรี่ทงคัตสึเป็นไงจานนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ <laughs> หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทถ้าเราอยากเพิ่มรสชาติความเผ็ดก็ต้องนี่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นพริกญี่ปุ่นค่ะ
พริกญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้เลยฮะอ่าเสิร์ฟพร้อมอยู่แล้วอยู่บนโต๊ะเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับนี่คือเมนูแรกนะครับเดี๋ยวไปตามต่อเมนูที่สองกันจะเป็นเครื่องดื่มอะไรที่มันอร่อยอร่อยและล้ำๆมากเลยครับเดี๋ยวตามต่อนะที่ต้นเครื่องครับ